ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ภูพยัคฆ์นะครับก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์มานะครับเดี๋ยวเราชมบรรยากาศข้างในนะครับวันนี้มีงานรำลึกถึง วีรชนที่เสียสละที่นี่นะครับ ที่เสียสละที่นี่เดี๋ยวชมบรรยากาศในงานครับ สหายสง่าครับ
ครับผม
หน่วยรบพิเศษ หน่วยรบพิเศษ หรือคอมมานโดนะครับของธปทในอดีตปัจจุบันหกสิบปีละ
ครับ
สหายสง่านะครับพี่สง่าครับทหารรบพิเศษนี่เขามีอาวุธประจำกายอะไรมั่งครับ
ครับผม คือส่วนหลายก็มันมันเป็นพวกอากาเนาะ
อากา
อากาไทยพับยังไงมันกระทัดรัดเนี่ยนะอากา
อ่าอ่า
ขาเล็กอะไรพวกเนี้ยไทยพับนะ
ครับ แล้วแล้วอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมมีพกอะไรอีกไหมมีอาก้าแล้วมีอะไรอีก
มันก็ มันก็ต้องมีระเบิดด้วยไงระเบิดและมีด
มีดระเบิด
อ่ามีดพก
มีดพกระเบิดนี่มันเป็นระเบิดอะไรพอรู้จักไหม
มีดอ่า ก็น่ะมันก็จะเป็นระเบิด
แล้วเขาเรียกระเบิดอะไร
เอ่อระเบิดน้อยนาน้อยแหน่อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออพกไว้คนละกี่ลูกครับ
อ่า ก็อย่างน้อยก็สองอ่ะ
ระเบิดสองแล้วลูกปืนอาก้านี่เราต้องพกเท่าไหร่
ครับ ลูกปืนนี่ต้องติดตัวประจำนี่มันจะต้องคนละร้อยบรรจุร้อยตลอดนะ
มีหนึ่งร้อยนัด
อ่าต้องบรรจุให้ร้อย
เป็นเป็น อ่าโอเค
อ่า
โอเคขอบคุณมากพี่สง่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับครับครับผม
ครับ สวัสดีครับผู้กองผู้กองชื่อสหายอะไรครับ
สมศรี
หนูหนูก็
นะ
หนูก็ตาก็ผู้กอง
เออให้สมศรีพูด
ให้ผมผู้ผู้
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรผู้กองอะไร
ผู้กองเวียน
ฮะ
เวียงเวียง
ผู้กองเวียงผู้กอง เวียฮะ
เวียน
ผู้กอง
เวียน
ผู้กองเวียนผู้กองเวียนผู้กองเวียน
วอนอ
ผู้กองเวียน
ตัวตัวตัวหมุนเวียนนี่แหละ
อ๋อหมุนเวียนหมุนเวียนผู้กองเวียนผู้กองเวียนอยู่ที่กองร้อยที่เท่าไหร่
ผมอยู่สองกองร้อยครั้งแรกที่ศูนย์กลางที่นี่แต่งตั้งก็อยู่กองร้อยสามศูนย์เก้าเคห้า
สองกองร้อย สามศูนย์เก้าเขตสามศูนย์เก้าเขตห้าเขตเขตอะไรนะ
นั่งใต้ อืม เคห้า
เขตห้าเขตห้าอ่า
แล้วก็ตอนหลังนี่ เขาก็ย้ายกลับไปเป็นผู้กองอยู่สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
อยู่เคอยู่เคสาม
เขตสามเขตสามปัจจุบันอำเภออะไร
อำเภอสันติสุข
สันติสุขอ๋อใกล้จังหวัดน่านเนาะ
เออ
ไปอยู่ติดตัวจังหวัด
ตอนนั้นเนี่ยเขาลงที่ราบเราก็ไปอยู่ใกล้ๆตีภูเนี่ยทำงานคนเพื่อนราบเท่านั้นนะ
ลง อ่าไปทำงานที่ที่
ตอนที่มาเราอยู่บนภูเดี๋ยวเราลงที่ราบ
ลงพื้นราบไป
ใกล้ๆทางรถ
อ่า ปัจจุบันผู้กองอายุเท่าไหร่ครับปัจจุบันนี้
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่โอ้
ผมเกิดปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ย
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าโอ้เจ็ดสิบสี่ละ
สองสี่สองสี่เก้าสองเนี่ย
แข็งแรงมากนะครับดูแข็งแรง ผู้กองเป็นชนเผ่ามงใช่ไหม
จงผมมอง
อ๋อชนเผ่ามง
เป็นคนเขตหนึ่งถามที่มาเขตหนึ่งจังหวัดน่านเลยผมเป็นคนเขตหนึ่ง
อ่า
แล้วผมเนี่ยอวดผมด้วยเลยนะ
อ่า
ผมเป็นคนรุ่นแรก
ครับ
ที่จังหวัดน่านนี่
ครับ
นะ เดี๋ยวนี้อาวุโสนี่เหลือแต่ลูกของผมเหลือแต่ผมคนเดียวกัน
เออผมคนเดียวครับ แล้วได้ไปอบรมที่ไหนครับไปอบรมความรู้
อบรมครั้งแรกก็อบรมแอโรงเรียนของพรรคการเมืองกับทหารก็คือว่า เอ สามสิบใช่ป่ะ
ครับ
อยู่ใกล้ๆชายแดนลาวจีนนู่น
ไปใช่ใกล้ประเทศจีนอ๋อครับ
อืม อยู่ใกล้ๆชายแดนนะตอนนั้นมันเขตนั้นมันเป็นฐานที่มั่นของลาวใช่ป่ะ
ครับ
เราพรรคเราก็มาตั้งโรงเรียนเขตนั้นแล้วก็เอานักเรียนทาง พวกเราเนี่ยไปอบรมที่นั่น
อ๋อนักเรียนม้งไปอบรมอืม ไปอบรมนานไหมครับจำได้ไหมครับ
นักเรียน ตอนนั้นเขาใช้เวลาสามเดือนเท่านั้นพื้นฐานเขาว่า
สาม พื้นฐานสาม
ถ้าพื้นฐานก็สามเดือนการเมืองกับทหารศูนย์กัน
เอ่อการเมืองการทหารรวมกันเลย
รวมกันเลย
ศูนย์กันเอ่อแล้วก็เรามาเป็นผู้กองนี่ผู้กองมีเงินเดือนไหมครับผู้กอง
อืม ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีหรอก
ไม่มีเงินเดือน
ทีนี้พรรค
ไม่มีไม่มี
พรรคไม่มีเงินให้มาหล่อเลี้ยงทหารให้มีแรงไปทำงานไปรบทั้งนั้นไม่มีเงินเดือน
เออครับ
เขาว่าเบี้ยเลี้ยงสิบบาท
ครับครับแล้วผู้ผู้กองตอนนั้นอาวุธที่เราใช้อาวุธเป็นอาวุธอะไร เป็นปืนอะไร
ของพวกเราเนี่ยตอนนั้นมันเส้นทางมันลำบากใช้แต่ปืนประจาไกพวกปืนเล็บยาวของญี่ปุ่นที่ใช้สงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ปืนของอเมริกา แล้วก็พวกปืนคาร์บิน
ปืนคาร์บิน
ตอนหลังเขาค่อยพัฒนามามามาแล้วก็ค่อยลำเลียงมาก็ใช้ปืนของสังคมนิยมใช่ป่ะปืนอากา
อาก้าอ๋อ
เซกาเซพวกนี้
เออเซกาเซแต่เมื่อก่อนเลยเป็นคาร์บินใช่ไหมคาร์บินเป็นเริ่มต้น
คาร์บินก็เป็นปืนเก่าของ
ที่กำลังพวกนั้นน่ะแปดนัดนั่นสมัยจักรพรรดิ
ปืนเก่าสมัยอเมริกาทำสงครามอยู่จีนอยู่ลาวเนี่ยเพราะ
เออนั่นแหละ
อ่าครับ
พวกนี้ขอเก็บไว้ใช่ป่ะ
ครับ
เพราะพวกนี้เกิดสงครามเขาก็เอาพวกนี้ช่วยเนาะไปขอมาใช้
ช่วยเรา เออแล้วตอนหลังมาถึงได้ใช้อาก้าอ๋อครับ
อืมตอนหลังค่อยๆเส้นทางมันง่ายขึ้นใช่ป่ะ
ครับ
ค่อยๆทยอยลำเลียงพรรคเราไปขอใช่ป่ะ
ครับครับ
ค่อยๆเอาพวกปืนที่ทันสมัยหนึ่งมาใช้
ครับ ครับ
พวกปืนเบปืนคกปืนอย่างก็ค่อยๆมาที่หลัง
ครับ ครับอ๋อครับ ผู้กองผู้กองนี่มีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชากี่คนผู้กองหนึ่งคนนี่
ของร้อยนึงกับสามสิบถ้าเต็มกับสามสามสิบ
ตอนนั้นน่ะ
ครับ
ปลาย
เพราะว่าเราอยู่บนภูนี่ มันมันพูแล้วก็มันก็มีสองอย่างจำกัดใช่ป่ะ
ครับ
บางเขตงานบางกองร้อยนี่เราอาจจะมี พลทหารห้าสิบคน เจ็ดสิบคนร้อยคนนะ
อืมครับ
อย่างนี้ขณะนี้ลงมาแล้วนะ
ครับ อ๋อ
เพราะว่า เราอยู่บนภูว่าเศรษฐกิจมันลำบาก
ครับ
ถ้าคุณออกกำลังเยอะ
มันต้องขยาย
เศรษฐกิจที่จะมาหล่อเลี้ยงนี่ยากลำบาก
อ๋อครับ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 
เพราะไอ้คนที่ผลิตเข้านี่ไม่ผลิตไม่พอให้ทหารกิน
อ๋อครับครับก็ทหารจะไม่เยอะ
แล้วก็ลดจำนวนคนเท่าที่เขตงาน
อืม
ถ้าเต็มนี่มันจะมีอยู่สามสิบสองรวมทั้งพนักงานทั้งอันนั้น
ประชาชนเลี้ยงได้
หนึ่งหนึ่งกองร้อยมีสามสิบสอง
เออมันเพราะว่าถ้าว่าเต็มของร้อยนี่คือสามสิบสองแล้ว
รายละเอียดรู้มากเลยสอง
ครับ
เออนี้แหละ
คนเนี่ย
ครับ
สองคนนี้ก็
ครับ
เออเพราะว่าเฮานี่มัน
นำมาพวกเขารู้เยอะกว่าผม
ทั้งมีทั้งผู้ งานที่นั้นทั้งไหลทั้งผู้หมวดผู้อย่างเนี่ย
ครับ
แขนงต่างๆเนี่ย
ครับ
มันต้องเต็มกองร้อยนี่สามสิบสอง
ครับครับ
เออ
ครับ
ถ้าว่ามันเต็มนี่มันก็ลำบากปัญหามันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
ครับ
แต่เรื่องเศรษฐกิจ
เรื่องปากท้อง
เรื่องปากท้องเนี่ยเขาก็ต้องขยายกันไปจ่ายไปแล้วก็
ครับ แล้ว หนึ่งกองร้อยสหายบุญมีใช่ไหมครับสสหายบุญมี หนึ่งกองร้อยมีสามสิบสองคน
ใช่
แล้วสามสิบ
แล้วกองร้อยเต็มแล้วนะ
กองร้อยเต็มมีสามสิบสองคน
อืม
แล้วมีปืนทุกคนไหม
อ้าวมีทุกคนค่ะ
มีทุกคน มีทุกคน
แล้วแต่เขาจะมอบว่าปืนกลเบากาปืนกลหนักกา อ่าเบซี่ซิบกาอันนี้แล้วแต่เขาจะนั้น
อ่า ครับ
เออแล้วผู้กองเขากับปืนสั้นปืนนั่นนี่ส่วนใหญ่เขาก็บ่จะถือละปืนสั้นเนาะ
ครับ
เพราะมันในสงครามภาวะสงครามเขาก็ต้องสู้
ครับ
เออปืนสั้นมันอยู่ไกลมันกับถ้าใกล้เนี่ยมันดี
เออ
เขาก็ต้องใช้พวกอากาศพวกนี้แหละ
อ๋อครับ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  ครับ ขอบคุณมากครับผู้กองครับขอบคุณมาก
ครับครับ
มาดี มามาพอหันนี่มา
อ่า
เอาดิ
ครับ มองมองกล้องด้วยนะครับทั้งทั้งผู้รับและผู้ให้นะครับ ครับ
สหายที่บาดเจ็บและทุพพลภาพนะครับ
อืม
ที่บาดเจ็บและพิการจากการสู้รบในอดีตนะครับ
<laughs> ครับ เงินสงเคราะห์นี้ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจจากมิตรสหายที่อยู่ในเมืองที่ระดมกันมานะครับและจากการขายเสื้อยืดขายหมวกนะฮะ
มารับทุน รับทุน มารับทุน
บ่ต้องไปดูชื่อแล้ว
ถึงแม้จำนวนเงินจะเล็กน้อยนะฮะแต่ว่ามากล้นด้วยน้ำใจนะครับมากล้นด้วยน้ำใจ นะฮะเราจะไม่ลืม
พ่อจะไปดูชื่อนะ
เราจะไม่ลืมสหายร่วมรบนะครับ นะฮะมิตรร่วมรบที่เคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมานะครับ ครับ
มามามาพูดพูดแทนบ้างพี่พี่มอบบ้างพี่มอบบ้างมา
นะฮะ
มา
อ่ะ
พี่พี่บ้างพี่บ้าง
อ่าผัดผัดผัดเปลี่ยนกันนะฮะทำพิธีมอบนะครับ
จะได้นี่เออ
อ่า
มอบให้กับสหายผู้เคยร่วมรบในอดีต
ให้กับมิตรร่วมรบนะฮะ ถึงแม้เงินจำนวนนี้จะเล็กน้อยมากนะฮะแต่น้ำใจและคุณค่าทางจิตใจ นะครับ มีบางคนมาไม่ได้ก็จะส่งตัวแทนมานะฮะ นะคนนี้คนนี้ไม่ไม่พิการนะคนนี้ไม่พิการนะฮะ
มารับแทนเพื่อน
นะฮะ
พี่สง่ามารับแทนเพื่อน
มีสหายบางท่านมาไม่สะดวกที่จะมาก็ส่งตัวแทนมานะครับ ทั้งหมดแล้ว
เอาท่านนายกมา
ทุน ทุนทั้งหมดนะครับสำหรับ มิตรสหายที่ทุพพลภาพนะฮะทั้งหมดสามสิบเจ็ดทุนนะครับสามสิบเจ็ดทุนนะครับ
ขยับมานี่เอ๋ คนงามเปียงซ้อนนี่เว้ย
ครับ สามสิบเจ็ดทุน ซึ่ง วันนี้อาจจะมาไม่ครบนะครับแล้วเราจะ ส่งมอบให้ผ่านตัวแทนชุมชนนะครับไปให้นะครับ ขอเชิญท่านที่รับแล้วมายืนข้างหลังนะครับเป็นสักขีพยานนะครับ ครับนี่ก็มีทั้งตัวแทนตัวจริงนะฮะตัวสำรอง
พิธีมอบทุน มอบทุน มอบทุนสหายร่วมรบสหายผู้บาดเจ็บพิการ
<laughs> มีกันมาครบนะฮะอ่า อ่า ครับ นี่ก็ตัวสำรองตัวตัวแทนนะตัวแทนนะครับ อ่า อ่ามาถ่ายรูปร่วมกันครับอ่าขอเชิญ
และถ่ายรูปร่วมกัน
อ่าอ่าอีกคนหนึ่งอ่าโอเคครับ
เราขึ้นไปยืนข้างหลัง
อ่าอะไรครับครับ คือพิธีการของเราเนี่ยนะฮะ ดูแล้วก็อาจจะเรียบง่ายนะฮะเรียบง่าย ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายมอบก็มอบกันนะฮะ
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะฮะ
ตอนนี้ก็ นักรบนักรบทปทนะครับ จากเชียงรายจากน่านนะครับ ก็ยืนถ่ายรูปร่วมกัน ที่เดินทางมาจากเชียงรายและน่าน
เอาช่วยถ่ายให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวผมเข้าไปหน่อย
ถ่ายรูปกับสหายสหายจากกรุงเทพและ สหายในป่านะครับถ่ายรูปร่วมกัน
เอาหน้าออกเอาหน้าออก
สหายที่มาจากเชียงรายก็บางคนเป็นคนอีสานนะครับไม่ใช่คนเหนือเป็นคนอีสานแต่ว่าไป เป็น ทหารทปทที่นั่นแล้วก็อยู่ที่นั่นเลย ก็มี อย่างผู้กองนี่ก็เป็นคนอีสานนะครับเป็นชาวอีสานแต่ก็มาได้ภรรยาอยู่ที่น่าน ผู้กองอายุแปดสิบแล้วเนาะ
ครับครับ
แปดสิบแล้วผู้กองบุญมี
คำประสงค์อันสมศรี
ฮะ ผู้ผู้กอง
สมศรี
ผู้กองสมศรีผู้กองสมศรีนะครับผู้กองสมศรีอายุแปดสิบแล้ว ก็เป็นคนอีสานแล้วมาอยู่น่าน ตอนนี้ที่เต็นท์ก็ชุลมุนหน่อย เสื้อรับไปแล้วไปแจกผิดกลุ่ม รับเสื้อไปแล้ว รับเสื้อไปแล้วไปแจกผิดกลุ่มกัน ชุลมุน <laughs> ชุลมุนแจกผิดกลุ่ม